สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงเปิดงานวันมูลนิธิสิรินธรประจำปี 2566 ซึ่งมูลนิธิสิรินธรร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนสถานพยาบาลมูลนิธิสิรินธร โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิสิรินธรในพระราชูปถัมภ์ ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรโดยวงดนตรีบ้านปลายเนินและนักศึกษาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบรรเลงดนตรีไทยและทรงร่วมการแสดงพระราชทานจากบทพระราชนิพนธ์คำร้องเรื่องสมเด็จกรมหลวงนราธิวาสเพื่อเชิดชูพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในโอกาส 100 ปีวันประสูติร่วมกับวงสายใยจามจุรีวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาและการแสดงประกอบโดยอาจารย์และนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิสิรินธรจัดตั้งขึ้นเพื่อการรักษาพยาบาล การศึกษาอบรมวิชาพยาบาล การส่งเสริมพระพุทธศาสนา การก่อสร้างและบูรณะโรงพยาบาล รวมทั้งให้ความร่วมมือด้านการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ สถานพยาบาลของมูลนิธิสิรินธรตั้งอยู่ในบริเวณมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้บริการตรวจรักษาพระสงฆ์สามเณรและประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียง ตั้งแต่ปี 2520 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับสถานพยาบาลนี้ไว้ในพระราชูปถัมภ์และพระราชทานพระราชานุญาตให้ตั้งมูลนิธิสิรินธรขึ้น เพื่อบริหารกิจการของสถานพยาบาลของมูลนิธิสิรินธร เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาคนพิการ คณะนักกีฬา พร้อมด้วยผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพร ก่อนเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 ตุลาคม
ที่ดี
2566 ณ เมืองหางโจวสาธารณรัฐประชาชนจีน
ก็ขอให้ ทุกท่านประสบความสำเร็จและให้ ได้ สมดังที่ปรารถนา ในขณะนี้ อากาศก็เปลี่ยนแปลงก็ขอให้รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะเพื่อให้แข็งแรงแข่งได้ กลับมาก็จะได้ มาเผยแพร่ ความรู้และประสบการณ์ให้ ทั้งเพื่อนๆนักกีฬาและคนไทยทั่วไป ก็ขอให้ทั้งประสบความสำเร็จพบแต่สิ่งที่ พึงปรารถนา แล้วก็ให้ ได้ ทั้งในด้านการกีฬาและ ด้านต่างๆ
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดเลยเป็นวันที่2วันนี้เวลา 8:09 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานณโรงเรียนเลยอนุกูลวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดเลยเป็นวันที่2ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขของประชาชนจำนวน2ตัว จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนจำนวน12ตัวร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูงซึ่งมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเครื่องดมยาสลบเครื่องช่วยหายใจและเครื่องติดตามสัญญาณชีพเพื่อให้การผ่าตัดทำหมันเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและถูกต้องตามหลักวิชาการทางสัตวแพทย์ โดยทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยตลอดระยะเวลาการผ่าตัดทำหมัน วันนี้มีประชาชนนำสุนัขและแมวไปฉีดวัคซีนจำนวน119ตัวและผ่าตัดทำหมันจำนวน155ตัว โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานปัจจุบันได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานในระยะที่2เน้นยุทธศาสตร์4ด้านได้แก่การบริหารจัดการประชากรสุนัขและแมวจรจัด การจัดสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและการบริหารจัดการพื้นที่ตามแนวชายแดนโดยในพื้นที่จังหวัดเลยมีอำเภอภูหลวงเป็นพื้นที่อำเภอต้นแบบในการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาครัฐและภาคประชาชนเพื่อบริหารจัดการในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปตามพระปณิธาน นอกจากนี้ยังสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนที่มีสัตว์เลี้ยงเพื่อไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น ส่วนของอำเภอด่านซ้ายเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ติดกับแนวชายแดนและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมปัจจุบันประสบปัญหามีประชากรสุนัขและแมวจรจัดจำนวนมาก หน่วยงานในท้องถิ่นภาคประชาชนและกลุ่มคนรักสัตว์ของด่านซ้ายร่วมกันนำสุนัขและแมวจรจัดไร้บ้านไปฉีดวัคซีนทำหมันและหาผู้อุปการะนำไปดูแลต่อเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ในปี 2566 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเลยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันบูรณาการองค์ความรู้เพื่อขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งจังหวัดเลยได้รับงบประมาณจากโครงการเพื่อสำรวจสุนัขและได้รับวัคซีนลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนให้กับสุนัขกว่า 80,000 ตัวและผ่าตัดทำหมันอีกกว่า 5,000 ตัว ซึ่งสอดรับกับเป้าหมายขององค์การอนามัยโลกในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าทั่วโลกภายในปี 2573 จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในภูมิภาคเอเชียอันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการดูแลสุขภาพอนามัยการป้องกันและการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณสุขของประชาชนทั้งในประเทศและระดับนานาชาติในอนาคตอย่างยั่งยืน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ด้วยการสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ในราคาพิเศษ บริจาคสมทบทุนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 468-116003-1 เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ พสกนิกรจำนวนมากนำพวงมาลัยและดอกไม้ไปถวายราชสักการะหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิต โดยตลอดทั้งวันมีประสบนิกรจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัวต่างนำพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนไปถวายราชสักการะเนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยตลอดรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ที่ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ประเทศชาติและประชาชน เสด็จพระราชดำเนินไปยังท้องถิ่นธุรกันดารในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า 4,000 โครงการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและมีรายได้ที่มั่นคง ทั้งนี้อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพื้นที่ทั้งหมด 297 ไร่เป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมสามแยกนางเลิ้งขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างและมีกำหนดการแล้วเสร็จในปี 2567 จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ